นั่นใครก็ไม่รู้ ทำไมตัวดำจริงๆวะ
ดำแล้วมันผิดตรงไหนยะ
นี่เธอคนนั้นเขาชอบอะไรแบบเธอเลยอะ
จริงเหรอ
ยิ่งเวลาผ่านไป เขาและเธอก็ยิ่งสนิทกันยิ่งขึ้น จนเขาเริ่มคิดเกินกว่าเพื่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้ตัดสินใจแล้ว ผมต้องบอกเธอ ว่าผมรู้สึกยังไงกับเธอ เธอ เดี๋ยวก่อน
มีอะไรก็ว่ามาสิ รู้ไหมฉันรีบนะ
คือว่าฉัน ชอบเธอ
อืม เหมือนกัน
วันต่อมา 12 มิถุนายน ปี 2010 โต๊ะจีนโรงเรียน พองานใกล้เลิก ผมก็วิ่งตามหาเธอทั่วงาน แต่ก็หาเธอไม่พบสักที จนผมเริ่มจะคิดแล้วว่า <sighs> มันชักจะเหนื่อยเกินไปแล้ว เฮ้ย นึกออกแล้ว เขาได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และโทรไปหาเธอ
ฮัลโหล มีอะไร
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
ขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
อืม มีอะไรเหรอ
คือจะถามว่า
พูดออกมาสิ มีอะไรเหรอ
เป็นแฟนกับเขาได้ปะ
อืม ได้สิ
ชัยโย และแล้วทุกอย่างก็ลงตัว เป็นอันว่าจบบริบูรณ์